แช่ค้างคืนไว้ 1 คืนนะคะ ความหอม ความหวานของตัวน้ำเชื่อมลอยแก้วจะซึมเข้าไปในตัวมะยงชิดค่ะ เวลานำมาทานจะทำให้ยิ่งมีความฉ่ำและความหวานยิ่งขึ้นค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ช่วงอากาศร้อนๆแบบนี้ ยิ่งทานยิ่งชื่นใจเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเมนูใหม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้จุดเตาต้องขอตัว